สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน พบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแอดมินคนเดิมค่ะ และวันนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าหลอนๆ มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันอีกแล้วค่ะ และเรื่องเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ บ้านร้างตายาย สถานที่ลองของในตำนาน มหาชัยเมืองใหม่ จังหวัดสมุทรสาคร ประสบการณ์ที่จะเล่าวันนี้เป็นเรื่องของบ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่อยู่แถวมหาชัยเมืองใหม่ จากข้อมูลที่เคยทราบมาว่า ในอดีตบ้านร้างแห่งนี้ นั้นได้เคยมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน คือตายายที่อาศัยอยู่ด้วยกันสองคน ถูกโจรมาปล้นบ้านแล้วฆ่า ซึ่งเรื่องราวของบ้านหลังนี้เป็นที่ทราบกันดีของชาวบ้านละแวกนั้น รวมไปถึงวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมกิจกรรมล่าท้าผีด้วย โดยวันนี้แอดมินมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของแฟนเพจท่านหนึ่งที่เคยไปลองดีที่บ้านร้างตายายหลังนี้ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ครั้งหนึ่งผู้เล่าได้มีโอกาสไปล่าท้าผีที่บ้านร้างตายาย ซึ่งอยู่ตรงมหาชัยเมืองใหม่กับเพื่อนๆ โดยตอนนั้นเราไปด้วยกัน 7-8 คน เราไปกันเป็นกลุ่ม ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปด้วยกัน ซึ่งระหว่างทางก็มืดมาก มีป่ารกชัด และมีซากศาลพระภูมิหักพัง ถูกนำมาทิ้งเต็มไปหมดในละแวกใกล้ๆบ้าน พอมาถึงหน้าซอย พวกผมก็ขี่รถเข้าไปในจุด ซึ่งเป็นบ้านร้างแห่งนี้ตั้งอยู่ ขี่ตามกันมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าบ้านตายาย ซึ่งตรงบริเวณหน้าบ้านนั้นจะมีศาลตายายอยู่ด้วย จากนั้นพวกผมก็จุดธูปบอกกล่าวก่อนที่จะเข้าไปสำรวจบ้าน ตอนที่พวกเราเดินเข้าไปต่างก็รู้สึกแปลกๆ คือมันจะได้ยินเสียงคนเดินเหยียบกิ่งไม้ดังตามเรามาตลอดเวลา พอเดินเข้าไปในตัวบ้าน ทีนี้มีกลิ่นเหม็นเน่าประทะออกมาคล้ายว่ามีอะไรตายสักอย่างในบ้านหลังนี้ พวกผมเดินขึ้นบันไดไปสำรวจบริเวณชั้นสองต่อ แล้วขณะที่พวกเรากำลังเดินสำรวจอยู่นั้น สายตาผมก็เหลือบไปเห็นเป็นเงาดำๆ ลักษณะคล้ายกับผู้ชายคนแก่ๆ คนหนึ่งกำลังยืนอยู่ ด้วยความตกใจ ผมเลยเอาไฟฉายส่องไปดู เพราะอยากเห็นให้มันชัดๆ ปรากฏว่า ชายแก่คนนั้นเขาใส่ชุดสีขาว ผมขาวไปทั้งหัว จากนั้นไม่ถึง5 วินาที ร่างนั้นก็ค่อยๆลอยหายไป ไปทางหลังบ้านอย่างรวดเร็ว ด้วยความที่ไปกันเยอะ จะบอกว่ากลัวก็กลัวแหละ แต่อยากรู้มากกว่า พวกผมเลยวิ่งตามไปดู พร้อมกับไฟฉายส่องไปตรงหลังบ้าน และก็ตะโกนไปว่า ใครอยู่หลังบ้านครับ แต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับมา สมาชิกที่มาในกลุ่มบางคนเริ่มแสดงอาการกลัว แต่ด้วยความที่มากันเยอะ ก็เลยทำใจดีสู้เสือ พากันเดินไปสำรวจกันต่อ ซึ่งหลังจากนั้นที่ดูก็ไม่มีอะไร เวลานั้นเพื่อนคนหนึ่งเกิดนึกอุตริยังไงก็ไม่ทราบ มันชวนเล่นผีถ้วยแก้วกันในบ้าน แต่ผมแย้งว่าไม่เล่น เพราะมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติกับวิญญาณ เพื่อนอีกคนเลยบอก งั้นเราโยนเหรียญเสี่ยงทายกันดีก็ได้ เพราะอยากรู้ โดยตั้งใจจะโยนแล้วถามว่า บ้านหลังนี้เคยถูกฆาตกรรมจริงไหม ถ้าเคยให้ออกหัว แต่ถ้าไม่เคยให้ออกก้อย พอโยนเสร็จปรากฏว่าเหรียญออกหัว แล้วพวกผมก็ตะโกนถามอีกว่า ตากับยายเป็นอะไรตาย ถ้าป่วยตายให้ออกก้อย ถ้าโดนโจรฆ่าให้ออกหัว พอโยนเสร็จสรุปว่าออกหัวอีกแล้ว และก่อนที่จะออกจากบ้าน ผมก็เสี่ยงทายต่อว่า ตากับยายจะให้พวกเราออกจากบ้านไหม ถ้าให้ออกขอให้ออกหัว ถ้าไม่ให้ออกก็ขอให้ออกก้อย เชื่อไหมครับว่า พอโยนไป2ทีแรก ปรากฏว่าออกก้อย คือไม่ให้ออก แต่พอโยนครั้งที่3ปรากฏว่าออกหัว พวกผมก็เลยพากันออกมา แล้วหลังจากนั้นก็พากันมาจุดธูปบอกกล่าวเพื่อขอขมาลาโทษที่ศาลอีกครั้งก่อนจะพากันกลับ ช่วงที่พากันเดินออกมาจากอาณาเขตบ้าน ทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆบริเวณอีก บางจังหวะเป็นเสียงเหมือนคนเหยียบกิ่งไม้ พอสักพัก ทีนี้เหมือนเสียงคนปาหินเข้ามาในบ้านเลย ตอนนั้นทุกคนต่างหวาดกลัว แต่ไม่กล้าวิ่ง พอเดินมาถึงรถก็สตาร์ทขี่ออกมากันอย่างไวเลย เหตุการณ์แปลกๆที่ผมเจอจากการไปสำรวจบ้านของตายายในคืนนั้น ก็นับว่าสยองขวัญเอาเรื่องอยู่ แต่จริงๆ เรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนี้ ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า มันน่ากลัวกว่านี้มากครับ หลายคนที่ไม่เชื่อเคยเข้าไปลองดีก่อนหน้าที่พวกผมไป ก็เจอดีกันมาหลายรายแล้วด้วย และเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องเล่าหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันนะคะ และสำหรับวันนี้ สวัสดี มีความสุขกันทุกท่านค่ะ